สวัสดีค่ะพบกับช่องNong Lonkpat พารวยนะคะ วันนี้ลูกปัดก็จะไม่แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ ประจำวันที่ 16 กันยายน 64 นะคะ วันพฤหัสนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีเลขไหนเด่นกันบ้างนะคะ เด่นก็มี 8 5 6 9 0 นะคะ ตัดเหลือ 3 ตัวนะคะ 8 5 6 ฟัน 8 นะคะ วิ่งรูด 8 นะคะงวดนี้นะคะ ส่วน 2 ตัวก็ 8 5 5 6 8 6 8 9 0 8 0 9 0 5 5 9 เน้น 3 ตัวนะคะ 8 5 5 6 8 6 นะคะ ส่วน 3 ตัวก็มี 8 5 6 8 5 0 8 9 0 8 6 0 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ หางเดียวนะคะ 85 ส่วน 3 ตัวก็ 856 นะคะ ให้เป็นแนวทางนะคะ จากช่องNong Lonkpat พารวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ